นาเดีย <laughs> นาเดีย ไหนสวัสดีค่ะก่อน ทำไงคะ สวัสดีค่ะ <laughs> วาย อาจารย์ อ่ะ อานาเดียสวัสดีสวัสดีตาสวยๆก่อน จ้า จ้า เดินเก่ง เดินสำรวจพื้นที่ก่อน เดี๋ยวเอ้ย สำรวจพื้นที่เหรอคะ สำรวจพื้นที่ ไง พี่ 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 พี่เรียกพี่กัน พี่ พี่กัน เรียกพี่ก่อน พี่กัน <laughs> เดียบายนะเดียบายแล้ว เดียน้องอยู่นู่นนะ ไปหาน้องไหมล่ะ เดียเอ้ยมานี่ มานี่จ้ะ พี่เข้าบ้านแล้วจ้ะ มีแต่นาเดียเดินสำรวจอยู่เนี่ย เดินสำรวจพื้นที่คุณนายเดีย โอ้ย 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 สิเวียนหัวนิดนึงพี่น้อง ติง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  ติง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  อะติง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  อะติงติงติง โอ้เดี๋ยวเอ้ย วิ่งตามคุณไอเดียไม่ทันแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่วิ่งตามนายคุณนายเดียไม่ทันนะคะ ตา ตาเรียกตา เออ ตาอยู่ไหมล่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ